พี่แก้วคะแม่บ้านอย่างพี่แก้วเนี่ยมี character ยังไงบ้างคะ
รวดเร็วทันใจ ใจร้อนค่ะ
พี่อ๋อมคะ ขอสามคำสำหรับนิยามถึงแม่บ้านพี่อ๋อมค่ะ
เปรี้ยว แซ่บดุ
แม่บ้านอย่างพี่ฮันนี่เก่งเรื่องอะไรอะคะ
<laughs> อายอ่ะไม่เก่งเลยสักเรื่องหนึ่งแต่ว่าทำได้หลายๆอย่างพร้อมๆกันค่ะ
ตอนเช้าแม่บ้านอย่างพี่อ๋อมเนี่ยทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ตอนเช้าเหรอคะ ตื่นมานะคะก็ ล้างหน้าให้สะอาดค่ะ แล้วก็หยิบโทรศัพท์นะคะ มาเช็คอัปเดตค่ะต่างๆนานา
แล้วอย่างพี่อ๋อมเนี่ยมีเมนูมัดใจสามีไหมคะ
เป็นแบบฉบับของอ๋อมเองค่ะ เป็นสปาเกตตี้เบคอน
แล้วถ้าอย่างพี่อ๋อมเนี่ยชอบทำงานบ้านอะไรมากที่สุดอะคะ
งานบ้านเหรอคะ เช็ดถูเบาๆค่ะ ไม่ค่อยเยอะแยะจริงๆแล้วสามีเป็นคนทำค่ะ
สามีเป็นคนทำค่ะ
แล้วระหว่างปราบลูกกับปราบสามีอันไหนยากกว่ากันนะคะ
เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยนะปราบลูกเนี่ยนะมันก็เป็นอะไรที่เรียกว่าก็ปราบมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าสามีเนี่ยถ้าทางจะปราบยากอันนี้ยากมากยากกว่า
แล้วสำหรับเมนูที่ลูกๆชอบนี่คืออะไรอะคะ
เมนูลูกชอบเนี่ยจะเป็นอาหารที่ชอบตั้งแต่เด็กๆก็คือว่ามักกะโรนีชีส
แล้วระหว่างปราบลูกกับสามีนี่อันไหนยากกว่ากันนะคะ
โอ้ยปราบลูกอ่ะง่ายนิดเดียวค่ะแต่ปราบสามีไม่ปราบหรอกค่ะโดนปราบมากกว่า
แล้วเมนูมัดใจสามีคืออะไรเหรอคะ
เมนูว่าใจสามีเหรอคะง่ายนิดเดียวเปิด Google ค่ะหาร้านที่อร่อยที่สุด
มีไม้ตายไหนไหมคะที่ทำให้สามียอมสยบอะค่ะ
สยบเหรอคะ ประจบเท่านั้นละค่ะ
เวลาจะเลือกซื้ออะไรเนี่ยให้ดูที่ไหนระหว่างเซลล์กับดูดีอะคะ
เซลล์เนี่ยนะคะเตะตาตั้งแต่เห็นสีแดงว่า SALE แล้วค่ะแต่ว่าดูดีมาอันดับหนึ่งค่ะ
คิดว่าแม่บ้านยุคใหม่เนี่ยเน้นสวยหรือฉลาดมากกว่ากันนะคะ
ฉลาดสิคะสวยอยู่ไม่ทนนานอยู่แล้ว
เราต้องสวยด้วยฉลาดด้วยค่ะ โง่ไม่ได้ค่ะ
ควรจะทั้งสวยแล้วก็ฉลาดด้วยนะคะ
คิดว่าคำว่าแม่บ้านประจันบานเนี่ยถ้าพูดแล้วนึกถึงอะไรอะคะ
ลุย
สวยเก่งเท่เปรี้ยวแซ่บ
พร้อมที่จะลุยทุกสถานการณ์เลยอะค่ะ
สุดท้ายค่ะเหตุผลที่ต้องดูแม่บ้านประจันบานนะคะ
ต้องดูสิคะจะได้รู้เท่าทันทุกคนทุกครัว
ถ้าคุณอยากเป็นแม่บ้านเบอร์หนึ่งของสามีต้องดูแม่บ้านประจันบานค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยนะคะ เราทำได้ค่ะ แม่บ้านประจันบานทำได้ทุกอย่างค่ะ